ฤกษ์งามยามดีตัดกะหล่ำปลีหัวสุดท้ายของฤดูกาลนี้กันค่ะ เอาไปขึ้นเครื่องชั่งได้เกือบครึ่งกิโลฤดูกาลหน้าหวังว่าจะได้น้ำหนักมากกว่านี้ วันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากค่ะ ตอนที่พี่แพรทำงานประจำก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะ เป็นคนไฟแรงค่ะ ต้องชัดเจนทุกเรื่องทำงานเสร็จก่อนเวลาเสมออยู่มาวันหนึ่งทำงานเสร็จแล้วหัวหน้ามาแจ้งเปลี่ยนว่าไม่เอาแบบนี้แล้วพี่แพรก็ยั่วมากนะคะ ถามหัวหน้าไปว่าทำไมท่านไม่บอกหนูตั้งแต่แรกว่าท่านไม่เอาแบบนี้ แล้วก็ไประบายความโมโหด้วยการเดินวนรอบโรงงานหนึ่งรอบแล้วก็ได้เวลาออกเดินทางไปท่าพระจันทร์ห้องเรียนค่ำคืนนี้อาจารย์สิทธิโชควรานุสันติกุลเล่านิทานให้ฟังค่ะ เป็นเรื่องของคาวบอยเสื้อแดงดื่มกินกันจนได้เวลาคาวบอยเสื้อแดงก็บอกเพื่อนๆว่าข้ากลับก่อนนะพอออกมาจากร้านก็ไปเจอวัวกระทิงที่มันพร้อมจะเข้าขวิดคาวบอยเสื้อแดงวิ่งหนีไม่คิดชีวิตเจอหลุมขนาดใหญ่ขวางอยู่ชะงักแป๊บหนึ่งแล้วก็กระโดดข้ามวิ่งต่อไปเจ้าวัวกระทิงก็วิ่งไล่ตามไม่หยุดข้างหน้าเป็นทางตันยูเทิร์นสิคะกลับมาเจอหลุมเดิมกระโดดข้ามทำแบบนี้อยู่3รอบเพื่อนๆออกมายืนมุงวิพากษ์วิจารณ์ทำไมมันไม่กระโดดลงหลุมมันไม่น่าโง่อย่างนี้เลยที่ถ้าเป็นข้านะข้ากระโดดลงหลุมไปสบายแล้ว หลังจากนั้นพอวัวเหนื่อยเจ้าวัวก็หลบไปเพื่อนๆก็เข้ามาถามคาวบอยเสื้อแดงว่าเฮ้ยทำไมเอ็งมันโง่อย่างนี้วะถ้าเป็นข้าข้ากระโดดลงหลุมไปแล้วคาวบอยเสื้อแดงตอบว่าเอ็งนั่นแหละโง่ข้าไม่ได้โง่ในหลุมมันมีงูหางกระดิ่งอยู่เต็มเลยลงไปก็ตายสิวะหลังจากฟังนิทานจบตาค้างเลยค่ะตัวเราก็เหมือนเพื่อนคาวบอยเสื้อแดงหัวหน้าเราก็เหมือนคาวบอยเสื้อแดงเราไม่ได้เห็นในสิ่งที่หัวหน้าเราเห็นและหัวหน้าของเราก็ไม่ได้เห็นในสิ่งที่หัวหน้าของหัวหน้าเห็นเช้าวันรุ่งขึ้นรีบไปทำงานบอกกับหัวหน้าว่าท่านคะเมื่อวานหนูขอโทษ